ช่องมินิอันเดอร์สองสองห้าห้าเจ็ดนะคะ และวันนี้เราอยู่กับช่อง
mixxd Gamer ครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามากับช่อง
มินิ underscore สองห้าห้าเจ็ดค่ะ
อย่าลืมกด sub กดแชร์กด sub กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ วันนี้เราจะ
ค่ะกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำละครเรื่องเรื่องอะไรครับบอกไปเลย
เรื่องที่น้องที่ที่พาน้องไปเดิน
ห้าง
ห้างและพลัดหลงกันค่ะแล้วน้องอายุเก้าและพี่อายุสิบสิบแปด
เอ้ยสิบสี่สิบสี่
แล้วสิบสี่
แล้วกว่าจะมา
ยังไม่ได้เจอกันหลายปี
แล้วน้องแล้วกว่าจะมาเจอน้องก็อายุสิบห้าแล้วพี่ก็อายุสิบแปดไปแล้ว
เราไปเริ่มละครกันเลย
เฮ้ น้องวันนี้ไปเดินห้างกันไหม
ได้เลยพี่ วิ่งไปแล้วนะ
เฮ้ยอยากได้อะไรก็บอกนะ
อยากได้ ไอโฟน สิบสี่
เอ้ยไม่เอาแพงเกินเป็นเป็นหมื่นนะน้องเป็นหมื่นเลยพี่ซื้อไม่ให้ไม่ได้
ไอโฟนสิบห้าล่ะ
โอ้โหแพงกว่าอีกน้อง
งั้นผมขอเล่นฟิตเนสก่อนนะ
โอเคโอเค
ผมขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนห้องน้ำอยู่ไหน โอเคแต่ที่ห้องขาวก็ได้
โอเคน้องเดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำ
ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
ห้องน้ำอ๋ออยู่ข้างล่างหรือเปล่า ห้องน้ำอยู่ไหนอะพี่
อ่ะเอาแล้วที่นี่หาห้องน้ำไม่เจอด้วย ที่ปั๊มก็ไม่มีห้องน้ำ
ไปที่ห้องน้ำก่อนไปก่อนไปเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดเป็นชุดออกกำลังกายได้แล้ว
น้องงั้น งั้นเดี๋ยวพี่ไป
อุ้ย พี่ทำไมชุดผมอยู่อย่างนี้อ่ะพี่หยิบผิดมาหรือเปล่าเนี่ย้
น องอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ข้างล่างอ่ะที่ที่หน้าโรงหนังอ่ะทำไมชุดผมอยู่แบบเนี้ย
โอ้ โทษขอโทษขอโทษน้องหยิบในกระเป๋าพี่ใหม่ดิ
อ๋อได้แล้ว
โอเคน้องเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำที่บ้านเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มนะ
โอเค พี่ขอตังค์ด้วย
ขอตังค่าฟิตเนสใช่ไหม
ใช่ เนี่ยหนึ่งพันบาทก็เพิ่มราคา
โอ้โหโคตรแพงเลย
มาแล้วค่ะจ่ายตังค์เลย อ่ะนี่ค่ะครับ
อืมเดินเดินไป
วิ่ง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 
ก่อน เดี๋ยวนะแล้วห้องน้ำมีไหมล่ะ
นี่ยี
น้องคงจะไม่
โอ้ยหิวน้ำจังเลย
ไม่ต้องเอาโทรศัพท์ไปให้น้องหรอกเพราะน้องคงไม่หายตัวไปหรอก
แอบพี่ดีกว่า
ตรงนี้แหละ ห้องน้ำ โอเคฉี่เสร็จแล้วกลับไปดีกว่า
แอบพี่นี่แหละ พี่จะได้ไม่รู้หรอก
เฮ้ยนี่มันรถโอไฮโอนี่นา
เมื่อไหร่พี่จะมาเนี่ย นี่นั่นไงพี่มาแล้ว
อืม ด้านหลัง น้องน้องอยู่ไหนอะ คุณคุณครับ
พี่ไม่เห็นหรอกเราอยู่ชั้นล่าง
คุณครับ น้องผมอยู่ไหนครับ
เออน้องคุณบอกว่าจะไปตามหา
ไปตามหาอะไรครับ
น้องเขาบอกว่าจะไปตามหาคนที่ปั๊ม
โอเคครับ
เราไม่น่าพูดแบบนั้นเลยอะ เราจะไปปั๊มพอดีเลย
เฮ้ย
โอเคเขาจะเห็นเราเนี่ย
เฮ้ยน้องอยู่ไหนวะ
เขาไม่หันหลังมันหรอก
เฮ้ย
ไปซ่อนได้ไหม
หาไม่เจอต้องไปแจ้งตำรวจละ ว่าน้องหาย
พี่เป็นห่วงเราขนาดนั้นเลยเนี่ย ดีนะมันมีตังค์อยู่พันบาทเราหลอกพี่ด้วยไปดูหนังดีกว่า
ไม่เป็นไรตังหนึ่งพันนั้นใช้ได้แป๊บเดียว ไปดูหนัง ไปดูหนังก็หมดไปห้าร้อยละ ค่าฟิตเนสเราก็รู้อยู่แล้วว่าห้าร้อย คุณตำรวจครับคุณตำรวจ
เอ้าจบแล้วเหรอเร็วจังเลย อยากดูต่ออีกอ่ะ
ค่าตั๋วหนังห้าร้อยนะนะหนู
ผมใจแล้วครับ
โอเคคุณตำรวจครับ
โอ้เป็นห่วงพี่แล้วเนี่ยพี่อยู่ไหน
คุณตำรวจครับคุณตำรวจคุณตำรวจ
ซ้อมเพลงก่อน ตรงยังแบดแซดยังบอยเออไม่อิงกับผู้ชายแบดบอยตรงยังแบดเป็นยังบอย
โอ้ ว่าคุณตำรวจไม่อยู่ ทำไงดีวะ น้องก็หาย น้องก็หายไปละ
ไปได้ขนมด้วยดีกว่าร้านคออางอคาน่ะ ซื้อแค่ห่อเดียวก็พอยี่สิบบาทโอเค งำงำงำกินเพื่อความอร่อย เฮ้ยรถใครเนี่ยขึ้นไปดีกว่า ไม่ขอนอนด้วยดี ที่นอนมีฉันบ้างเฮ้ยมีผู้หญิงด้วยเหรอ
กลับบ้านดิ
ขึ้นรถคนนี้ดีกว่าโอ้โอ้โอ้
กลับบ้านไปดีกว่า หาไม่เจอเลยน้องเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร
คิดถึงพี่จังเลยอ่ะ
เราอยู่บ้านนี่แหละ แล้วเราก็ลืมบอกบ้านบ้านเลขที่น้องไปด้วยไงแล้วน้องก็จำบ้านไม่ได้ว่าบ้านเลขที่อะไร
เฮ้ย ขึ้นร้านเสื้อผ้านี่ เราเอกขโมยเขาดีกว่าเขาคงไม่เห็น
เล่นบาสดีกว่านี่ไหนโอ้โหไม่เข้าได้ขอบ นี่โอ้โหไม่เข้าอีก
ผมขอเสื้อฟรีได้ไหมครับได้ได้ได้เอาไปตัวนึง
ว่าผนัง ผนังที่
ขอเรียกก่อนนะ
นี่นี่
เอาเสื้อไหนดีนะเสื้อมันหลอก
นี่ ผนังพิง นี่ นี่
เอากางเกงแบบดีๆดีกว่า
เอ้ย ไม่เข้าเลย
ไม่เอาอาดิดาส
ไม่ ไม่เอาละ ไปขับรถเล่นหน่อยดีกว่าวันนี้
หากางเกงแบบดีๆดีกว่า
คันนี้
เกงนี้ไม่เอาไม่เอาหรอก
คันนี้นี่แหละ
ไม่ได้เหมือนจะเอากางเกงเดิมๆนะ
แต่เพิ่มว่า เฮ้ย รถช้ามากเลย
เอาอะไรดีนะ
เดี๋ยวจะขับรถเล่นเสร็จก็มาแต่งรถทำให้รถเร็วขึ้นดีกว่า เงี้
โอ้
เงี้
ของเราไปเลือกข้างหลัง โอ้เอากางเกงอะไรดีอะ
วันนี้ไปซื้อเสื้อหน่อยดีกว่า
เฮ้ยเจออันฮาโลวีนขอบคุณครับที่ให้วันฮาโลวีน ได้ถึงวันฮาโลวีนแล้วนี่
ไปร้านเสื้อหน่อยดีกว่า
เรามีกล่องนี่ กล่อง อ๋อทำไมมันเอาขึ้นยากจังไม่ต้องเอาแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ
คิดถึงพี่จังเลยไปตามหาบ้านพี่ดีกว่า
คุณครับเห็นเห็นน้องผมไหมครับ
หนึ่ง หนึ่งปีผ่านไป
คุณคุณครับ เห็นน้องผมไหมครับ ตัวเล็กๆอะครับ คุณตัวเล็กๆ
หนึ่งปีผ่านไป โอ้คิดถึงพี่จังเลยอ่ะ
ตัวเล็กๆอะครับ โอ้โห ถึงปีแล้วเนี่ย กลับบ้านดีกว่า ไปเที่ยวภูไปเที่ยวกรุงเทพมาตั้งหลายวัน
คิดถึงพี่จังเลยอ่ะ
มัน
เมื่อไหร่พี่มารับเนี่ย
ว่าเห็น
ในที่สุดเราก็มีรถคันหนึ่งแล้วเลมโบกินี่
เรามหกและยังใช้คันเดิมอยู่ วันนี้ไปออกรถดีกว่า ไปออกรถคันใหม่เป็นอะไรดีนะ
อืม เราได้รถเลมโบกินี่มาด้วยดีจังเลย
อืม
อุ๊ย
อืม
รถชน
ไปออกรถแบบ ไปออกรถแลมโบกินี่ดีกว่า แล้วก็ไปซื้อมอไซค์ออกมาแต่งด้วย
เราลองไปบ้านพี่มั่วๆดีกว่า ซอยนี้มันไม่เห็นมีอะไรเลยน่ากลัวก็น่ากลัว
พี่ครับขอออกรถหน่อยครับรถอะไรน้อง
มีบ้านพี่หรือเปล่า
แลมโบครับ
ไม่ใช่ในบ้านพี่
โอเค ขอบคุณครับพี่ ได้แลมโบแล้ว yes yes กว่าจะได้แลมโบคันนี้เก็บเงิน เก็บเงินหนึ่งปีเต็มๆอ่ะ
อืมเก็บเงินเลมโบกินี่ค่ะเนี่ยมาตั้งหนึ่งปีเก็บมาได้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบห้าบาท
นี่เป็นละ
เป็นหมื่นเลยค่ะ
นี่สองสองนี่ห้าล้านเลยเนี่ยคันเนี้ย แล้วมอไซค์มัน
อืมแต่ดีนะเขาอ่ะลดให้เรา
เฮ้ย
นั่นใครอ่ะคนที่คนคล้ายๆอ่ะ ผมสีขาว ใครวะ ไปรู้น่าจะชัดดีกว่า คนครับคนครับ คุณ
อืม
คุณ
นี่ไงมอไซค์คันนี้ด้วยโอ้ยมอไซค์คันนี้ก็ไม่ได้
พี่ พี่
นี่คุณใครเนี่ยมาเรียกผมพี่ทำไมผมไม่รู้จักคุณ
จำผมได้ไหมที่ว่าผมหายอ่ะ
คุณเป็นใครผมไม่รู้จักคุณเลย
ก็ก็ตอนว่าผ่านไปหนึ่งปีอ่ะผม
เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจเลยนะ
ผมพาลงกับห้าง
คุณเดี๋ยวคุณเดี๋ยวผมแจ้งตำรวจนะถ้าคุณไม่ยอมไปน่ะ
เอ้าทำไมไม่เข้าใจเรา
ไม่ใครวะ หน้าก็ไม่เหมือนน้องเราที่หายไป
อืม
รถ
เรา
รถน้อง
เอารถเข้าไป
รถน้องเรามันก็ไม่ขยันขนาดนั้นน่ะน้องเราอะ
ได้รถมาคันหนึ่งคิดถึงที่พี่ก็จำไม่ได้ แต่ส่งบ้านพี่ดีกว่า
ซื้อบ้านหลังใหม่ดีกว่า
พี่ซื้อบ้านหลังใหม่เหรอ
คุณเป็นใครครับผมไม่รู้จักคุณคุณไม่ต้องมายุ่งกับผม หรือจะให้ผมแจ้งตำรวจเอาจริงๆครับ
เอ้า ไปบ้านผมก็ได้
เออ
จัดงานฮาโลวีนดีดีกว่า ไปทำงานยูทูบเบอร์วันแรก
นี่ไงไปเป็นอยากเป็นอยู่
เป็นเจ้ามินนี่ underscore สองห้าห้า ไปตั้งชื่อก่อนดีกว่า
นี่บ้านหลังนี้ทำ YouTube ด้วยวันนี้จะทำ YouTube
ทำยูทูบวันแรกยากเหมือนเดิม
แต่ แต่เราก็รู้สึกว่าคนนั้นมันน่าคุ้นๆเหมือนน้องเราเลยนะ
อืม
เฮ้ยหรือน้องเราวะ
พิมพ์งานได้แล้ว
หรือนั่นมันน้องเราวะ
ทำสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องมินนี่ underscore สองห้าสิบวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นะคะ เล่น Roblox
ต้องไปดูหน่อยละ
เด็กไว้เล่นโบเฮขอบคุณนะคะที่ฟังผมกดแชร์กด subscribe
ติงตอง
ด้วยนะครับ ไม่ได้โล่มาแล้วเย้
ติงตอง
ถ่ายรูปเป็นความทรงจำดีกว่า
คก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  มีใครอยู่ไหมครับ
พี่พี่มาเหรอ
เออนี่คุณใช่น้องผม ถ้าน้องผมถ้าน้องผมจริงๆคุณ
จะใช่ไง น้องพี่ไงตอนเด็ก
ถ้าคุณน้องผมจริงๆคุณต้องรู้ชื่อผมต้องรู้ว่าผมอ่ะชอบสีอะไรชอบกินอะไร
พี่พี่ชื่อพี่บาส
เฮ้ย
แล้วพี่ชอบสีดำ
เฮ้ย
อายุ สิบแปด
เฮ้ย ถูกนี่หว่า เดี๋ยวขอ
ผมบอกแล้วว่าน้องพี่
ขอดู ขอดูรูปหน่อยนะ ขอ
พาไปดูรูปเลย
ขอเทียบรูป ตอนเด็กกับตอนนี้หน่อย อื้อหือตรงกันเปียบ
บอกแล้วเนี่ยผมดื่มชาเนี่ยดูที่ปากผมผมดื่มตลอดแหละเนี่ย
เออใช่
ปาก
น้องไปอยู่บ้านหลังเดียวกันหรือน้องจะอยู่หลังนี้ตามคลิป
ผมบอกแล้ว ว่าก็คือผม ไม่เข้าใจเลย
น้อง เดี๋ยวน้อง
นี่ไงผมมาทำงานได้
ก็อัดคลิปนะอัดคลิปไปเลยนะงั้นพี่ก็ไปทำ YouTube ด้วยละ
ไปทำเลยไปทำเลย ทำจบได้ไปหาที่บ้านพี่ดีกว่าเบื่อแล้ว
อัดคลิปวันแรกเราไปอัดคลิปกับน้องดีกว่า
ปิดประตูบ้านไปดูพี่ดีกว่าว่าพี่อัดยังไงพี่อัดถูกหรือเปล่า
อัดแบบอัดแบบกับน้องไปเลยอ่ะ อัดสองคนคู่หูตลอดกาล นี่แหละ
พี่ผมมาดูด้วย
เอ้าน้องมาพอดีเลยจะให้ช่วยอัดคลิปหน่อย อัดคลิปแบบสองคนน่ะน้อง
ได้ได้เดี๋ยวผมทำเครื่องนี้นะ
น้อง โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ทำเครื่องไหนดีนะ เครื่องนี้ดีไหมหน้าจอใหญ่อ่ะ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ส่งรายละแต่ผมไปทำรายละเอียดสมัครให้พี่ก่อนนะ
เฮ้ยพี่สมัครเป็นน้อง เครื่องนั้นใช้ตัดต่อน้อง มาเรามาเริ่มกันเลยพี่ตัดเป็นน้องไม่ต้องช่วยหรอก
เดี๋ยว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับช่อง mixxd Gamer แล้วก็ช่องอะไรน้อง
Minnie underscore สองห้าเจ็ดครับวันนี้พวกผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ
โล โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ
ที่กด Minecraft หรือเปล่าเนี่ย
challenge challenge ของพวกเราวันนี้ก็คือห้ามเห็นสีห้ามเห็นสีม่วง
พี่ สีม่วงไม่ค่อยมีเลยเฮ้ยเห็น creeper เฮ้ย
นี่เนี่ยกระโดดกระโดด
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
มาเลยครับ
นี่ไปผมอยากกิน
เดี๋ยวพี่
เค เอฟ ซี
เดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปก่อนนะ
เสร็จแล้วเนี่ย
จึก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 โอเคเสร็จแล้วเฮ้ยน้องพี่ได้โล
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะผมไปก้อย
น้องพี่ได้โลมาแล้วพี่ได้โลมาแล้ว
เฮ้ยเชื่อผมก็มีนะ
เรามาถ่ายรูปกัน
แต่ผมไปหยิบรูปที่บ้านผมก่อน
โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จต้องคุยกับน้องว่าทำไมน้องถึงหายไปได้
ม ดีนะเราปลุกไฟไว้อะ
เฮ้ยน้องน้องไปช้าจังเลยเดินไปหาน้องเลยดีกว่า
ได้โล่มาแล้ว เราประตูอะ รีบวิ่งไปดีกว่าแล้วพี่เป็นห่วง
มานะ
พี่ผมมาแล้ว
มาเร็วถ่ายคลิปกันตรงนี้แหละเอ้ยไม่ใช่ถ่ายรูปกันตรงนี้แหละ นี่ถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม
นี่อ่ะโอเคเสร็จแล้วน้อง
ไปกันเลยเดี๋ยวผมจะไปขอบคุณ
น้องพี่
เอฟ ซี
พี่ขอคุยเรื่องอะไรหน่อยดิ
ได้ได้ได้
ล็อกบ้านก่อนน่าจะคุยยาวเลย นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ทำไมตอนนั้นน้องถึงหายไปได้อะ
ก็ตอนนั้น ผมผม ผมจะเซอร์ไพรส์พี่ไง
เซอร์ไพรส์ยังไงทำไมแอบอย่างนั้นนะพี่หายไปหนึ่งปีเลยนะเนี่ย
ก็ที่ว่าผมไปแอบอ่ะ ผมผมจะมีเรื่องมาบอก
เรื่องอะไรอ่ะ
อ่าเรื่องเจ้าที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กผมผมขอบคุณมาก
โอ้ไม่เป็นไร
แล้วเรื่องที่ว่าผมไปแอบอ่ะผมก็ขอโทษจริงๆ
เอองั้นก็ไม่เป็นไรแล้วตอนที่พี่มาอยู่เนี่ยน้องไม่ทำไง ถึงเป็นยูทูบเบอร์ได้ซื้อบ้านได้น่ะ
ตอนที่พี่ทิ้งเงินให้หนึ่ง พันบาทผม ผมก็จะเอาไปจ่ายเขานั่นแหละแล้ว เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายให้ ให้ฟรี แล้วเขา แล้วผมก็ไปที่โรงหนังผมก็ไปดูหนัง เลิกรอบหนึ่งห้าร้อยบาทผมก็เหลืออีกห้าร้อยผมก็ไปซื้อขนมห่อยี่สิบบาท
อ๋อแล้วแล้ว
แล้วก็เสื้อเสื้อเนี้ยเขาเขาให้มาฟรีผมไปผมขอชุดหนึ่งแล้วเขาบอกว่าให้ฟรี
อืม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ตอนนั้นพี่ก็ไปถามคนฟิตเนสเขาบอกว่า น้องอะไปที่ปั๊มน้ำมันแต่น้องก็ไม่ได้ไปปั๊มน้ำมันสักหน่อย
ตอนนั้นผมกำลังจะไป ที่ปั๊มน้ำมันนั่นแหละแล้ว แล้วผมก็เห็นรถพี่ไปแล้วผมก็เลยนึกว่าพี่น่าจะไปเอาของที่บ้าน
อ๋อปิดไฟให้หมดเลยเรานอนกันเถอะน้อง
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดนอนก่อน
โอเคน้อง เซอร์ไพรส์น้องดิ
ช่วยนอน
เซอร์ไพรส์น้องกว่าน้องบอกอยากได้ไอโฟนสิบห้า
พี่ชุดนี้ผมสวยไหม
ไม่สวยกระเทยเหรอ
ไม่ใช่กระเทยแค่ใส่ชุดเอก นอนแล้ว
น้องพี่มีของจะเซอร์ไพรส์
อะไรเหรอ
หลับตาก่อน
หลับตา
หันหลังมา ไอโฟนสิบห้า
เอ๊ะนี่มันของพี่นี่
ไม่ของน้อง
อ้า
ไอโฟนสิบห้าพี่ตั้งใจซื้อให้เลยนะเนี่ย
ว ขอบคุณนะ โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวพี่เติมเกมเดี๋ยวน้อง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
น้องเล่นน้องเล่นแล้วน้องไม่ได้เติมเกม Roblox กับ Minecraft ใช่ไหมเดี๋ยวพี่เติมให้เอาโทรศัพท์มา
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปเติมที่ตู้ให้ อยู่บ้านอย่าออกไปไหนนะอยู่บ้านอย่าออกไปไหน
ของนอนก่อนนะ โอเค
โคตรมืดเลยข้างล่าง
เปิดไฟดีกว่า เฮ้ยนี่มันของพี่นี่ ถ่ายรูปเป็นความทรงจำให้พี่ดีกว่าเดี๋ยวเผื่อ เราไม่อยู่เราเราต้องไปทำ ยูทูบ
อืมบัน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 
ดูก่อนดีกว่าพี่จะได้ไม่ต้องสงสัย
เอ๊ะเมื่อกี้เราจะไปอ๋อไปเติมเกมไหมน้องใช่ใช่
มันจบภาพตรงไหนเนี่ย มันจะจบภาพแล้ว
พี่ครับขอเติมเกมหนึ่งร้อย ขอเติมเกมหนึ่งแสนบาทครับ โอ้
โอเคโอเคเอาเอาโทรศัพท์มา
โอ้นี่ครับพี่
ว่าเมื่อไหร่พี่จะมาเนี่ย
ได้แล้วหนึ่งแสนบาท เติมไว้ให้น้องใน
ทำไมพี่นานจังเลยเนี่ย
เติมไปให้หนึ่งแสนบาท
ค่ะ กิน กว่า
แต่ผมเลี้ยงนะครับโอ้ขอบคุณครับเปิดไฟด้วย ทางไม่ค่อยสว่าง
น้ำน้ำน้ำอร่อยจังเลย ไปนั่งรอพี่ข้างล่างดีกว่าจะได้เห็นพี่
ลองคำ
โอ้ยข้างล่างน่ากลัวจังเลย
ลองคำ
พี่ผมมาแล้วผมผมลงมาดูรถ
นี่เอาไปเลยน้อง ดูเงิน
โอเค
ดูเงินใน
พี่
ดูเงินใน True Wallet ดิดูเงินใน True Wallet เห็นมะดูเงินใน เอ ที เอ็ม ดิมีเป็นแสนที่เติมให้นะ
โอ้ พี่ไปนอนเถอะเดี๋ยวผมทำงานบ้านให้
โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะกดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ให้เราด้วยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย